ต่อที่เรื่องของการแจกคูปองดิจิทัลทีวีเลยนะครับซึ่งมีการพิจารณามาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ แต่ก็ยังไม่ได้ข้อยุติและจะมีการพิจารณาต่อในวันพรุ่งนี้ ขณะที่ดิจิทัลทีวีเองเนี่ยก็ทดลองออกอากาศมาตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา ความล่าช้าของการแจกคูปองกำลังสวนทางกับความต้องการของประชาชนณขณะนี้นะครับติดตามจากรายงานของคุณ suwit mingmol ครับ
นี่คือภาพบรรยากาศความคึกคักนะครับของร้านขายกล่อง set top box ในการรับชมดิจิทัลทีวีแต่คำถามหนึ่งที่ยังคงอยู่ในใจประชาชนและหลายคนถามถึง ก็คือเวลาที่กสทชนั้นจะแจกคูปองให้กับประชาชน
หลังออกอากาศ 1 เมษายนที่ผ่านมาแม้กสทช.จะบอกก็เป็นการทดลองออกอากาศ แต่ข่าวสารที่ปรากฏตามสื่อต่างๆ กระตุ้นให้ประชาชนสนใจ ไปเลือกซื้ออุปกรณ์เพื่อรับชมดิจิทัลทีวีโดยเฉพาะกล่องรับสัญญาณและเสาก้างปลาแบบต่างๆ ซึ่งผู้ค้าพูดตรงกันว่ากระแสทีวีดิจิทัลกำลังมาแรงและขณะนี้แซงจานดาวเทียม
คึกคักขึ้นไหมครับหลังจากที่เขาเริ่มทดลองอากาศตั้งแต่1 เมษายนที่ผ่านมา
ก็คึกคักครับ เพราะว่าก็มาถามตลอดเลย ข้อมูลถามตลอดทุกอย่าง
เมื่อก่อนระบบพวกจาน มันจะขายดีอยู่ แต่ตอนนี้ดิจิตอลมาก็แซงกระแสมาแรงเหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็ ถือว่ากระแสมาค่อนข้างดี แต่ว่าลูกค้าก็ยังไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับระบบเท่าไหร่นะครับ
ส่วนมากไม่ต้องถามละจะซื้อเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขามีความมั่นใจขึ้น ว่าตอนนี้ มันออกได้จริงแล้วมันมาแล้ว
เสียงสะท้อนจากคนขายกล่องรับสัญญาณบอกตรงกันว่าธุรกิจขายกล่องคึกคักสอดคล้องความต้องการของผู้บริโภค วันนี้มีประชาชนไม่น้อยไม่รอคูปองของกสทช.ตัดสินใจควักเงินซื้ออุปกรณ์เอง
มันควรจริงๆแล้วต้องรีบแจกแล้วล่ะครับ เพราะว่านี่มันเริ่มใช้ได้แล้ว คนก็อยากดูแล้ว นะหลายคนก็เริ่ม หาแล้วฮะตรงนี้
การแจกคูปองที่ยังไม่มีข้อสรุปว่าจะแจกใครและมูลค่าเท่าไหร่ความล่าช้าที่เกิดขึ้นอาจไม่สอดคล้องกับเจตนารมณ์ของกฎหมายกสทช.ที่ให้มีการตั้งกองทุนและส่งเสริมให้ประชาชนได้รับการบริการด้านกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมอย่างทั่วถึงซึ่งเลขาธิการองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญศรีสุวรรณจรรยาเห็นว่ากสทช.กำลังทำให้ประชาชนในฐานะเจ้าของคลื่นความถี่ต้องเสียสิทธิ์จึงต้องมีแนวทางเยียวยาประชาชนที่ควักเงินซื้ออุปกรณ์ต่างๆไปก่อนหน้านี้ ความล่าช้าของกระบวนการแจกคูปองกำลังสวนทางกับความต้องการรับชมดิจิทัลทีวีของประชาชนนั่นหมายถึงทุกวันจะต้องมีประชาชนควักเงินส่วนตัวซื้อกล่องรับสัญญาณและอุปกรณ์ต่างๆมากขึ้นเรื่อยๆsuwit mingmol สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน